ค่ะทุกคนนี่วันนี้เราจะมารีวิวไขควงอันใหม่ ตาดาน
คืออะไรเอ่ย ทำไมมันกลับด้านอ่ะ
ไม่คน
ในกล้องมันกลับด้าน
ใช่แต่คนดูมองแล้วมันเห็นไง
จริงป่ะ
อืม
ไม่เป็นไร ก็คือยี่ห้อสเตนเล่
ใช่
นั่นเอง มีไขควงอยู่ทั้งหมดหกตัวนะ แม่เหล็กด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็มีเครื่องวัดไฟหนึ่งอันด้วย
ใช่
เอาไปกับไฟแล้วก็ตูม <laughs>
อันนี้เป็นจิ๋วจิ๋ว
อันนี้อันเล็ก อันนี้หัวแหละ อันนี้หัว หัวสี่แฉก อันนี้หัวสองแฉก อันนี้หัว แบน อันนี้หัวแฉก อันนี้หัวแบน อันนี้หัวแฉก อันนี้หัวแบน อันนี้หัวแฉก แบนแฉก แบนแฉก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 
แฉกเป็นแฉกแบนแฉกแบนแฉกไม่ใช่อย่างนั้น
โอเค แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาแกะกันเลยรีวิว โอเค เชิญ
ใช้กรรไกร เกียเบล
เฮ้ย ไม่เกี่ยว
นี่เราวิธีแกะก็คือเราต้องแกะขอบขอบนะ
แล้วแต่ว่าเราจะตัดเพื่อความสวยงามหรือตัดเพื่อความ รวดเร็ว เพราะยังไงเราก็ต้องทิ้งอยู่แล้ว เป็นขยะโลกโลก มันทำจากพลาสติก
เหรอ
ใช่ มันเป็นขยะโลกโลกที่ทำจากพลาสติก ทำไงได้ ก็ทำมาอย่างนี้ โอเค ทีนี้เขาต้องใช้กระดาษนะแต่ว่า
ยึบ
มันยังไม่ทำกันเลย
เดี๋ยวตัดกัน คีบ
โอเค เราต้องมาลองดูตัว เอาน็อตหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเอาน็อต
ใช่เดี๋ยวเอาน็อตมาเพราะว่าอันนี้คือแม่เหล็กสามารถดูดได้ นะ อุ้ย เออตัดตัดตัด
นี่คือน็อต เดี๋ยวจะเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ก็สวยกว่า
อุ้ย โอ้ย
นี่เห็นไหมเห็นชัดเจนเลย อันนี้คือกล่องน็อตครับ
เหรอ
ใช่ กล่องพัดลม ซี พี ยู
ถ้าใครอยากได้ก็ไปสั่งได้นะ
เราจะไขน็อตอันนี้หรือเปล่า หรือว่าจะไขน็อตตัวอื่นดูก่อน
ตัวไหนก็ได้
อันนี้สวยไหม นี่ก็พัดลม ซี พี ยู นะ
เอ้ย
ดูซิ เราจะดูว่าอันไหน
ติด
อ๋อ อันนี้ไม่มี อะไรอยู่ข้างใน สงสัยจะอยู่ในกล่องนั้นนั่นแหละ
อึ๊บ ได้ทิ้งเลย
โอ้โหตัดสวยงามดูสิแต่ตัดผิดได้นะไปตัดด้านหลัง
เออไม่เป็นไรหรอกป่าป๊า นี่นะ อุ้ยผิดด้าน
พัดลมก็ได้นะพัดลม ลองถ่ายดู
แล้วก็จะแกะกันเลยนะครับทุกคน อุ้ย แป๊บนึง
ดึงหมดเลย
ละอ้าว
<laughs> นี่ไง นี่ดูซิว่ามันดียังไงเดี๋ยวเราจะดูดเหล็กนะ อุ้ย นี่ไงดูดได้เห็นไหม
เฮ้ยป๊าป๊า
ดูดได้
อันนี้พอดีเลย โอ้เจ๊ นี่นะทุกคนอันนี้มันพอดีเลย มันสามารถหมุนออกได้ เสียบเข้าไปได้
อันนี้น่าอันนี้อันเนี้ย มันถอดไม่ได้ ถอดไม่ได้
ใช่
ถอดออกไม่ได้ ถอดออกไม่ได้นะ
อันนี้ถอดไม่ได้เหมือนกัน
คือหัวก็เหลี่ยมก็เหลี่ยมเลยแบนก็แบนเลย
ใช่
ใช่ แต่ว่าตรงปลายหัวเนี่ยจะเป็นแม่เหล็ก แล้วที่จับก็เป็นอย่างนี้ นิ่มๆเป็นยางสีดำเป็นยางสีเหลืองเป็นพลาสติกหรือไงนี่แหละ
ใช่
นิ่มๆจับแล้วสะดวก
หวยขอลองเออแม่เหล็ก
เคยใช้อันเก่าน่ะมัน มันต้องต่ออะเดี๋ยวเอาให้ดู
โอ้ดูดแรงมากเลยอะดูดแรงกว่านั้นอีกอะ
ตัวแดงนี่คืออันเก่า
อันเก่าอันเนี้ยมันมันดูดเบากว่านะทุกคน
มันใช้ยะ
เดี๋ยวป๊าป๊าจะเอาให้ดู
มันมันดีอย่างตรงที่มันมีสารพัดมันเปลี่ยนหัวได้เยอะ มีหัวเยอะมากเลย หลายแบบหลายสไตล์
ดูสิเนี่ย เยอะมาก
หัวเยอะมากหัวเยอะมาก
หัวเยอะมากแต่เราไม่ค่อยใช้เท่าไหร่แหละ อุ้ย
แต่ว่า
<laughs>
เวลาเราจะต่อ เราต้องต่อนี่นี่คือแท่งแม่เหล็ก
ใช่
อันนี้ไม่มีแม่เหล็ก แต่นี่ข้อดีคือมันมีอย่างนี้แกรกแกรก
มันจะได้ไม่ต้องแบบพึก
แกรก แกรก แกรก
พึกอย่างนั้นนะ
ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแกรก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 
นี่ นี่ก็เป็น
อย่างเงี้ยหรือว่าไม่ต้องหมุนก็ได้
หัว แบนๆ
ข้อดีคือมันไม่เมื่อยมือ
แต่อันเนี้ยมันต้องแบบชึบ
แต่ว่ามันต้องต่อต่อต้องต่ออันนี้ แล้วเสร็จแล้วก็ต้องมาต่ออันนี้ เวลาใช้
อันนี้แบบจิ๋ว
แล้วก็ต้องมาต่อหัว คือ มันก็ดีที่มันเปลี่ยนหัวได้หลายแบบหมุนได้หลายหมุนก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กได้มันเป็นไขควงแบบก๊อกแก๊กแต่ว่าข้อเสียคือ มัน อย่างนี้ กระดกกระเดกกระดกกระเดก มันกระดกกระเดก
มันขยับขยับอ่ะ
มันกระดกกระเดกมากเลย ก็คือดีอย่างเสียอย่าง อันนี้คือดีที่เปลี่ยนหัวได้หลายแบบ หมุนได้หลายก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กช่วยประหยัดแรง
นี่แบบจิ๋ว
แต่ว่ามันกระดกกระเดก
อันนี้คือแบบแบนแต่ว่าเล็ก
แต่อันนี้ อันนี้คือ
นี่
ตรงๆเลยเดๆหมุน
สองอันนี้เหมือนกันนะ
หมุนหมุนออกหมุนหมุนเลย ไม่มีกระดกกระเดกไม่มีก๊อกแก๊ก
เอาให้ดู
แล้วก็มีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้
นี่นะเออเหมือนกันเลย
ถ้าเราถ้ามันยาวเกินไป เราก็ใช้อันเล็กได้ กรุกกระดิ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 ก
อันนี้ก็จะเล็กกว่านะ
อันนี้มันเซลล์อยู่เหลือประมาณสองร้อยบาท
นี่
ก็เลยเหมาก็เลยซื้อมาเลย
อุ้ย
ปกติมันน่าจะขายแพง
อันนี้เล็กกว่านะ นี่ อันนี้อัน อันขวา
ก็เลยซื้อมา เพื่อเวลาใช้เราจะได้หมุนแบบสะดวกสะดวกแต่ข้อ
อันนี้คือของเบบี
ข้อข้อดีก็คือ มันไม่กระดกกระเดก ข้อเสียคือมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไม่ได้ แล้วมันไม่มีกล่องใส่
นี่นะ
มันเวลาหายมันอาจจะแบบหายากต้องหาเราต้องทำกล่องหากล่องใส่เอง
สามารถดูดได้เลยนะดูดได้สองอัน
เดี๋ยวเราไปเอากล่องมาดูเอามาใส่นะกล่องของเรา
ดูนะทุกคน นี่คือแม่เหล็กหนึ่งสองตาดานมันสามารถดูดได้นะ
นี่กล่องเรามาแล้ว เอา
ใช่ กล่องเราเอาเราเอาอันนี้ใส่เข้าไปเฮ้ยสีเหมือนกันเลย
เอากล่องไปใส่ ใช่ ยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่า
ดำเหลือง
อ๋อคนละยี่ห้อ
ป๊าป๊าดูสีดำเหลืองเหมือนกันเลย
โอเค เดี๋ยวเราก็เอาใส่เข้าไปในกล่องนะ อ่ะ เปิดกล่องแล้ว
เราก็จะมาใส่กันนะ
ใส่ข้างบนหรือใส่ข้างล่างดี
นี่ ใส่ข้างบนได้ไหม
ใส่ข้างล่างดีไหมเอาใส่ไปเลย อ่ะ ใส่ไปทุกอัน
โอเค
ทั้งหมดมีทั้งหมดหกอันนะ ใส่ไปเลย
ใช่ อันนี้ก็จะเล็กกว่า อันนี้
มันควรจะต้องใส่ข้างในหรือเปล่าใส่ไปแล้วก็อยู่ข้างในนี้
อันนี้ใส่เข้าไปเลย
อย่าเพิ่งอันจิ๋วอย่าเพิ่งอันจิ๋วอยู่ไหน
อ๋ออันจิ๋ว
มันมันมันจะมีอันจิ๋วอยู่อันนึง
นี่ไงใช่ไหม
ไม่ใช่ ยังไม่ออกมาเลยอันจิ๋ว
อ๋อ จริงด้วย
นี่ นี่คือตัวไฟ
หุยลืม
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ายังไงวัดไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดู
เราเราจะเราจะวัดไฟเล็กๆก่อนแล้วกัน ปิดฝาแล้ว
นี่นะหน้าตามันก็จะเป็นแบบว่าเล็กๆ สีดำๆ แล้วมันก็จะมีแท่งอยู่ตรงนี้ด้วย แท่งแบนๆ
เดี๋ยวเราจะวัดไฟดูนะ วิธีการใช้ทำยังไง
เปิด
เหมือนที่ประหลอดเหมือนประหลอดวัดไข้เลยนะ แต่ว่าเขียนว่าวัดไฟ
ใช่
in อะไร inductance break point test direct test คืออะไร ไม่เข้าใจ
ถ้าใครรู้ก็บอกมาด้วยนะ
เอานี่เราเราลองลองเทสกับไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะ นี่คือปลั๊ก
อืม
กดปุ่มเราต้องกดปุ่มเปล่า
วิน่ากลัว ใช่เราน่าจะต้องกดปุ่มอะ
หรือไม่ต้องกด ใช้ใช้ยังไง
ใครเคยใช้ก็บอกมาด้วยนะ
อันนี้เหมือนเหมือนเป็นปากกาที่เสียบ มีมีที่แบบเหน็บเหน็บกับกระเป๋าเสื้อ
กระเป๋าเสื้อข้างๆตรงนี้
เหน็บชุบ แล้วนี่มันปุ่มไว้กดหรือเปล่า
ใช่
มัน แต่รู้สึก
เมื่อกี้ผมเห็นสีเขียวมันขึ้นมานะ
เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย มี
เฮ้ยมีไฟฟ้าแล้ว
เฮ้ย
อ้าวไม่มีไฟแล้ว
น่าจะหมดแล้ว
เมื่อกี้มีไฟขึ้นนะ
เหรอ
ถ้าเราไปจิ้มไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์มันจะช็อตมือเราหรือเปล่าเนี่ย
แล้วโทรศัพท์หุยรูโทรศัพท์หุยเหรอ
เราไม่ต้องไปหาเอาถ่านไฟฉายดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
ใช่ นี่นะ
ลวกเอ้าลวก
โอ้ย นี่นะคะอันนี้คือของอีเกีย
มีถ่านไหม โอเค
เอาขั้วไหนดี ขั้วลบไหม
เอาไม่รู้เหมือนกัน
ขั้วลบ
ว่าขั้วไหนจะระเบิดมันพอตุ่มมันจะออกจากขั้วลบอ่ะ
เอาขั้วบวก
เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ขั้วบวกแล้วกัน
ให้ให้คนดู
เมื่อกี้เมื่อกี้มันมีเครื่องหมายไฟใช่ไหม
อืม
เอ๊ะหรือว่าต้องจับสองอัน ไม่เกี่ยว เราต้องอ่านคู่คู่มือไหมคู่มือ
มัน ใช่ มีคู่มือไหม
อ่านคู่มือ
โอ้นั่นแหละ
เมจิกทิปหก ไม่เห็นบอกเลยเลย อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงมีคู่มือนี่ไงคู่มือ มันบอกให้เสียบจิ้มเข้าไปในปลั๊กเลยเหรอ นี่ไงมันทิปมันเขียนว่าอะไร
บอกว่ามันก็จะมี
นี่มีคู่มือมีคู่มือมีคู่มือ
ไฟ ใช่
แต่เราไม่เข้าใจว่าคืออะไร
ใช่ ใครรู้ก็
ตัวเล็กมากเลย
คอมเมนต์
เขาให้เอาไปเสียบปลั๊ก แล้วก็
เคียบือ
ควรอะไรเนี่ย แต่ว่าเหมือนกับไปเสียบปลั๊กได้เลยนะเนี่ยน่ากลัวนะเนี่ย
น่ากลัว หวยหวยกลัวมันไฟ
แล้ว ควรจะถามช่างไฟดีไหม
ช็อตหวยมาก
มันจะช็อตเราไหมเอาลองดู <laughs> มันจะช็อตเราไหม
เป็นกำลังใจให้ป๊าปั้มครั้งสุดท้าย
โอเคมันคงวัดได้แหละเนาะเราก็จบการ การอะไรนะแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน
ในนี้มันน่าจะมีไฟฟ้าอยู่นะ
ไม่มีแล้วล่ะเมื่อกี้ตรวจไปแล้ว อ๋อวัดกับคอมพิวเตอร์ดีกว่า
ใช่
เพราะคอมพิวเตอร์ไม่มีสายดิน ดูว่ามันเสียไปแล้ว โอเค
เอ๊ะบอกว่าขอดูหน่อย
งั้นจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละบ๊ายบาย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง